สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการโรงซ่อมจิตนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชายหนุ่มท่านหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเลือกเดินทางในเส้นที่เรียกว่านักเลงแต่ว่าความเป็นนักเลงของเขานั้นเขาเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ชีวิตของเขานั้นสมบุกสมบันมาตั้งแต่เด็กเลยจนถึงในเส้นทางชีวิตที่เรียกว่าเป็นนักเลงของเขานะครับและเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้กันนะครับตอนนี้นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับคุณโป้อานนท์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะคุณผู้ชมนะเราจะต้องบอกนะฮะว่าคุณโป้เนี่ยเขาอย่างที่ผมบอกไปชีวิตเขาสมบุกสมบันมาก
ครับ
แล้วก็เป็นเส้นทางนักเลงที่บอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ถามก่อนเลยว่าจริงๆเนี่ยเป็นนักเลงมาตั้งแต่เกิดไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ได้เป็นตั้งแต่
แล้วอะไรมัน ถึงผลักดันให้เราเป็น
ก็คือตอนเด็กๆโดนแกล้งบ่อย
อืม
โดนแกล้งโดนตีบ่อย
อือฮึ
อย่างเงี้ยครับก็เลยเก็บกดบ้างอะไรบ้าง
อืม คือมันฮึดมาตั้งแต่ตอนนั้น
ครับแต่ก็ไม่สู้
อืม เริ่มจริงๆเริ่มที่จะเป็นนักเลงเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนยังไง
เริ่มจาก คือตอนเด็กๆเนี่ยเราโดนแกล้งบ่อยเนี่ยพ่อเราเห็นพ่อกับเราก็เลยเรียกเขาไปคุย
อืม
บอกว่า ทำไมเราไม่สู้
อืม
สู้ไปก็เจ็บเพราะทั้งคู่อย่างเงี้ยเจ็บพร้อมกัน
อือฮึ
นับแต่วันนั้นมาผมสู้เลย
อืม
ครับ
ก็สู้เลย
ครับ
สู้แบบว่าสู้ต้องเรียกว่าไม่สู้แบบไม่คิดเลยไหมช่วงนั้น
ใช่ครับสู้ก็คือถ้าโดนนิดนึงก็เอาละเอาคืนอยู่แล้ว
อ่าฮะ อืมแล้วตอนนั้นเราคิดว่าเราจะเป็นนักเลงไปเพื่ออะไรไหม
ครับ ไม่คิดครับไม่ได้คิดเลยตอนแรกก็ไม่คิดเป็นนักเลงครับ
อือฮึ
ครับผม
ถามนิดนึงนอกเหนือจากคำถามนะ
ครับ
ตอนเด็กๆเป็นคนยังไง
คือเรียบร้อยครับ
อืม
เรียบร้อยบอกได้เลยว่าเรียบร้อยเดิน กลับมาใส่ชุดนักเรียนกลับมาถอดรองเท้าเข้าบ้านอย่างเดียว
อืมทีนี้พอเราเป็นนักเลงแล้วเนี่ยความหมายตอนนั้นรู้ไหมว่านักเลงเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีความหมายยังไง
ตอนนั้นยังไม่รู้ครับ
อือฮึ
ครับ ตอนนั้นคือคิดว่า ต้องเป็นใหญ่อย่างเดียวอะถ้าคือตอนที่เข้ามาในวงการนี้แล้ว
อืม
ต้องเป็นจ่าฝูงอย่างเดียวต้องเป็นที่หนึ่งของเพื่อนให้ได้
อือฮึ
ครับ
คิดแค่นั้นตอนนั้นอืมแล้วโป้เองเป็นนักเลงแบบไหน
ครับ ผมมีสองแบบเลยพี่
อืม
ครับ
เล่าให้ฟัง
ก็คือถ้าเป็น ในซอยผมเนี่ยในละแวกนั้นอะผมจะช่วยแบบว่าคนที่ไม่มีทางสู้อะ
อือฮึ
อย่างเช่นเสี่ยวโรงงานมาทำงานอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือผมจะช่วยเขาถ้าเขาโดนเด็กวัยรุ่นในซอยหาเรื่อง อะไรแบบเนี้ย
อืม
ครับ
เราแทนที่เราจะช่วยเด็กของเราเราไปช่วยเขา
ครับ ครับ
ตอนนั้นเราคิดว่าอะไร
ก็คิดว่าเพราะเขาไม่มีทางสู้อะพี่
อืม
จะให้ผมก็คิดว่าเขาไม่มีทางสู้เห็นแล้วก็สงสารบ้างอะไรบ้าง
อืม
ครับก็เลย อยากให้มันเคลียร์กันไปก็จบ
เหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราโดนแบบว่าดูถูกเหยียดหยามหรือว่าแบบว่าเฮ้ย มาลบเหลี่ยมเราเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์อะไรที่ลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ ลบเหลี่ยมก็คือผมเอารถไปจำนำไว้ไม่บอกว่าบอลไหน
อืม
แต่สุดท้ายก็คือเขามาทวงหนี้ผมเพิ่มอ่ะ
อืม
แล้วก็ยิงกัน
อือฮึ
ครับ
ยิงกันนี่คือเรา ยิงเขา
เขายิงเราก่อน
อาเขายิงโป้ก่อน
ครับ
อะฮะแล้วเราก็
ผมก็วิ่งขึ้นไปหยิบปืนบนบ้านมายิง
คือตอบโต้กันเลย
คือตอนแรกเขายิงผมภายเดียวผมวิ่งหลบอย่างเดียววิ่งขึ้นไปในบ้านให้ได้
อืมๆอ๋อเขาคือเขามาหาเรื่องเราที่บ้านเลย
ครับ
อือฮึแล้วไงต่อครับ
ก็คือ ก็ผมก็หยิบปืนเอามายิงคืนแต่เขาก็กำลังออกมาแล้วผมก็ยิงไล่ไปเหมือนกัน
อืม
ครับ
โดนไหม
ไม่โดนครับ
ไม่โดนเลย
เราไม่ได้หนักแม่นปืนพี่เรายิงส่งเดชอย่างเดียว
<chuckles> แล้วเรื่องราวต่อหลังจากนั้นที่มันมีน่าจะเป็นเหตุเรื่องของเหตุความรุนแรงมันมีอะไรที่มันรุนแรงเพิ่มมากขึ้นไหม
รุนแรงเพิ่มมากขึ้นก็คือ ถึงขั้นเสียชีวิตอย่างเงี้ยมีครับ
อืมๆๆเล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
ครับ เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไอเสียชีวิตนี่เป็นครั้งสุดท้าย ผมนอนอยู่บนบ้าน
อือฮึ
น้องผมมองหน้ากับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง
อืม
แค่มองหน้ากันพี่น้องผมก็เดินเอามีดไปเสียบ
คือน้องเอามีดไปแทงเขาเลย
ครับ
อะฮะ
แค่มองหน้าปุ๊บมองหน้าเนี่ยแล้วมีปากเสียงกันนิดหน่อย
อืม
สรุปผมลงมาเนี่ย
อืม
ผมก็ช่วยน้อง
รู้สึกยังไงตอนนั้น
หลอนครับ ก็คือแบบว่าเขาพูดคำสุดท้ายว่าพี่มาทำผมทำไม
อืม เออ
เขาพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตายเลย ตายในอ้อมอกเราเราพาไปส่งโรงพยาบาลเรา ขับรถไปพาเขาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
บอกหมอพญาไทเนี่ยช่วย ให้เขาเต็มที่เลยพี่กี่ล้านก็ยอมเสียอย่างเงี้ย
อืมแต่สุดท้ายก็
ครับ ไม่รอด
ไม่รอด
ตายครับ
อือฮึ ลูกน้องเยอะไหมครับตอนนั้น
เยอะมากตอนนั้นนะ
อืม
40-50ได้
เขาทำไมเขาถึงมาอยู่กับเราตอนนั้น
มันมีหลายตอนนะพี่มีลูกน้องเด็กกับลูกน้องโตถ้าลูกน้องโตนี่คือ
อืม เอาทั้ง 2 part เลยเอาตอนเด็กก่อน
ตอนเด็กก็คือเขาผมชื่อดัง
อืม
เขามาอยู่กับผมเขาก็อยากดังอยาก
อือฮึ
ไม่โดนคนอื่นแกล้งเงี้ย
อือฮึ
ไม่โดนคนอื่นตบตีไม่โดนคนอื่นทำร้ายเขาก็มาอยู่กับผมเพราะชื่อผมใช้ได้ตอนนั้น
อืม แล้ว โตมาแล้วล่ะ
โตมานี่คือผมเป็นเจ้าของบ่อนแล้ว
อืม
ผมเป็นเจ้าของบ่อนตั้งแต่18
อืม
ครับ
อือฮึ
ก็มีบางทีก็มีตำรวจเดินตามอย่างเงี้ยครับ
ย้อนกลับไปถามเรื่องของตอนที่ไปทำเขาเสียชีวิต
ครับ
ตอนนั้นกลัวไหมแล้วเรื่องคดีมันสิ้นสุดหรือยังยังไงมันพูดได้ไหม
คือสิ้นสุดแล้วคือน้องผมติดคุกครับ
อืมน้องนี่คือน้อง
น้องชายแท้ๆเนี่ยครับ
โป้เองเลยคนเล็ก
ครับ
อือฮึ
ติดคุก2 ปี
อืม
ครับผม
หลังจากตอนนั้นเราพอเรามานั่งคิดย้อนแล้วมันรู้สึกไงครับ
ก็คือ เขาตายถ้าลูกเราโดนบ้างอะถ้าลูกเราตายบ้างอะ
เออ
เราจะรู้สึกไง
ย้อนกลับไปถามนะทำไมตอนนั้นถึงต้องคิดว่าเฮ้ยต้อง เอาให้เขาตายเลยหรือว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งใจณตอนนั้น
ไม่ได้ตั้งใจเหตุการณ์พาไปก็คือชุลมุนกันอะแล้วก็
อืม
นั่นอะมันก็ตาย <laughs> ผมก็ไม่รู้จะทำไงครับแต่ก็
อืม
ชดใช้ให้พ่อแม่เขาไป
กลับมาเรื่องของการใช้จ่ายบ้าง
ครับ
เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยที่บ้านเขายังไงกับโป้บ้างครับ
ให้ตลอดครับไม่มียังไงก็ให้พ่อ
อืม
ครับ
อือฮึเขาก็แสดงว่าเขาก็รักอะนะ
ครับ
เรื่องที่เขาขอบ่อยมากที่สุดเลยขอกับโป้กับพ่อ
ก็คือเรื่องยา
อืม
เรื่องยา
อือฮึ
ครับ เรื่องยาเรื่องนักเลงก็มีบ้าง
อืม
ครับ
พ่อเตือนเรื่องยาแล้วเราเคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ครับ มีครับพักหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่คือตอนนี้ไม่แล้วนะ
ไม่มีเด็ดขาดเลยครับ
อาๆตอนนั้นมันอารมณ์ไหน พอจะบอกคุณผู้ชมได้ไหมครับว่าอารมณ์ไหนที่มันต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องมาจากการที่เราจะต้องเดินในเส้นทางของนักเลงเราแล้ว
คือคนเป็นหัวหน้าเนี่ยพี่ต้องมีเงินเลี้ยงลูกน้องถูกป่ะ
อือฮึ
ครับก็คือต้อง ตอนนั้นถ้าเป็นขอพ่อพ่อก็เริ่มไม่ค่อยให้ละ
อา
ก็เลยต้องขายยา ขายยามียาต้องมียาให้เพื่อนอยู่กับเรา
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นรุ่นเพื่อนนะ
อืม
ก็ให้เพื่อนอยู่กับเราแล้วก็ให้เสพเราก็ให้ไอ้นี่ แล้วเราก็ขายด้วยอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่มันคิดตอนนั้นคิดจะทำเนี่ยมันรู้สึกไหมว่าเฮ้ยเราทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ดีเว้ยมันอย่างงั้นมันอย่างงี้มันมีความคิดบ้างไหมตอนนั้น
ไม่ครับเป็นจ่าฝูงเนี่ยต้องใหญ่ที่สุดอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะต้องทำเพื่อให้เรามีพลัง
ใช่ครับ
เยอะที่สุดอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้มาถึงเรื่องที่เมื่อกี้โป้พูดค้างไว้
ครับ
เรื่องที่คุณพ่อมารับมีดแทนเรามันเป็นยังไงบ้างครับ
วันนั้น เมียเก่าผมเลิกกันไปแล้ว
อืม
มาขอตังค์
ครับผม
ครับ แล้วคราวเนี้ยแฟนเขาอะ
อืม
แฟนเขาอะ รู้แฟนเขารู้ได้ไงผมไม่รู้นะแต่แฟนเขามาลากเมียเก่าผมเนี่ยถูไปกับพื้น
ครับ จากที่บ้านโป้เลยเหรออาครับ
ครับถูไปกับพื้นแล้วเมียเก่าผมร้องเสียงดัง
อืม
ร้องให้ผมมาช่วย
อืม
ร้องแบบว่าช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ผมได้ยินผมวิ่งลงไปช่วยกับน้องชายผม
อืม ครับ
ครับก็วิ่งเข้าไปใส่ ใส่กันแป๊บหนึ่งพ่อผมคงได้ยินเสียงอะวิ่งลงมาแล้วนั่นมันฟักมีดจังหวะมันฟักมีดมา
อืม อา
ปุ๊บมันจะแทงผมพ่อผมกระโดดมาไอ้นี่พอดีกระโดดมาช่วยพอดีก็เลยโดนเสียบ
เข้าไปเลย
เข้าเลยครับทะลุเกือบทะลุหัวใจครับ
ตอนนั้น อาการเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
พ่อผมเกือบตายครับเข้า ICU
อืมแล้วตอนนั้นต้องถามความรู้สึกแหละเป็นยังไงบ้าง
ครับ แค้นมากครับ
เออ
ครับ
มันมีความคิดว่าเราจะต้องทำอะไรไหมตอนนั้น
ผมไปเลยหยิบปืนสองกระบอกไปกับน้องชายไปเลย
เออ
ครับ ไปบ้านเขาเลย
คิดว่าจะไปทำอะไร
ไปฆ่าเขาแน่ๆยังถ้าเจอปุ๊บ
คือถ้าเจอนี่ยังไงก็
ตายแน่ครับ
แล้วเจอไหมครับไป
ไม่เจอครับ
อืม
ก็คือเจอพ่อแม่เขา
แล้วเราได้
ไม่ครับไม่ได้ทำอะไรครับ
คือตอนนั้นคือคิดว่าถ้าเกิดว่าไปถึงเนี่ยถ้าเจอไม่เอาไว้แน่
ไม่ไว้แน่ครับ
อืม
เพราะตอนนั้นยังไงก็ไม่ไหว ต้องตายอย่างเดียวทำพ่อใครๆก็รักอะครับ
ความรู้สึกถามย้อนกลับไปความรู้สึกตอนที่คุณพ่อเนี่ยมารับแทนเราแล้วเรารู้สึกโอ้โฮคุณพ่อโดนเข้าไปแล้วเนี่ย
ผมก็วิ่งไปจับมีดไว้เลย
อืม
จับมีดพอมันดึงออกปุ๊บมันจะแทงต่อผมก็จับมีดไว้มือผมก็เลือดออกเนี่ยโดนมา
ครับ อืม อื
เนี่ยผมก็จับมีดไว้
ม อือฮึๆตอนนั้นคุณพ่อได้พูดอะไรกับเราไหมระหว่างที่มันเกิดเหตุการณ์อยู่
ครับ พ่อโดนปุ๊บเนี่ยผมยังไม่รู้แต่ว่าผมก็วิ่งไปสู้กับพวกนั้นต่อแต่ว่าพวกมันหนีแล้วคือพวกมันหนีไปแต่ว่าผมจับตัวพี่ชายมันได้เนี่ยผมเอาหมวกกันน็อกตีตกรถเนี่ยมันเลยไปไหนไม่ได้
อืม อือฮึ อืม
ก็เลย จับมันได้ก็คือ เละเลย
จากเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่โป้เริ่มที่จะเข้ามาอยู่ในเส้นทางอันเนี้ยนะครับจนถึง18-19ที่โป้บอกเนี่ยมันเหตุการณ์รุนแรงส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดมาจากเราเองไหมหรือว่าเกิดมาจากคนรอบข้างของเรา
ทั้งสองอย่างครับจากเราเองด้วยจากบริวารเราด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืมอือฮึแล้วมันมีถึงแก่ชีวิตเนี่ยมันหลายครั้งไหมโป้
ครับ ครั้งเดียวครับถ้าถึงชีวิตครั้งเดียวแต่ถ้าเป็น
ที่เล่าให้ฟัง
ครับแต่ถ้าเป็นพยายามฆ่าอะไรแบบเนี้ยก็หลายครั้งหลายครั้งมาก
อือฮึ ถามตรงๆเลย
ครับ
ติดคุกมา หลายครั้งยัง
คุกใหญ่ไม่เคยติดแต่ถ้าศาลเด็กนะถ้ารวมแบบไม่ถ้าไม่รวมคดีถ้าไม่รวมแบบเคลียร์ตังค์30กว่ารอบแน่นอน
เออ อือฮึเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆพอเข้าไปแล้ว
ขึ้นโรงพักทุกวัน ครับ
อยู่ในนั้นเราคิดอะไรได้บ้างไหม ก่อนที่เราจะออกมา
ผมเข้าไปแป๊บเดียวครับผมเข้าไปผมก็ประกันออกมา คือตอนนั้นน่ะพ่อเสียตังค์ไป
อืม
ถ้านับคดีผมเนี่ยเป็น10 ล้าน
มาถึงตรงนี้พอมองแล้วเนี่ยโป้คิดว่าตัวเองมีจุดเสียในตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนี้อะครับถ้าตอนนี้ ก็มีคือ อารมณ์ร้อนมั่งอะไรมั่งแต่ว่าผม
อืม
เดี๋ยวนี้ผมเมียผมพูดนิดนึงผมก็จะหยุดละ
อืม
ครับ
มันมีปม
ครับ
เราจะบอกว่ามันเป็นอย่างงี้พอ
เรา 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 ว่าเราอยากเจอหน้าลูกอะ
อืม
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าตอนนี้เกิดใจร้อนวู่วามไปมัน จะผิดไปหมด
ครับ
โป้คิดว่าเหตุการณ์ที่คุณพ่อโดนทำร้ายแทนเราเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตโป้เองด้วยไหม
เปลี่ยนครับ
อือฮึ
คือ เนี่ยพ่อเราโดนแล้วอะคือเราจะทำต่อไปแล้วถ้าครั้งหน้าเนี่ยพ่อเรามาโดนอีกอะ
อืม อืม
เพราะพวกนี้มันเล่นมันเล่นมันเล่นไม่เอา มันไม่เหมือนเราไงเราบางทีเรายังคิดได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย
อืม อือฮึ
มันทำร้ายพ่อเราอีกรอบนึงถ้าเกิดพ่อเราตายเราจะอยู่ยังไงครับ
ถามนิดหนึ่งก่อนจะปิดเบรกนี้ทำไมนักเลงต้องมีเรื่องกันด้วย
ก็ต้องเป็นใหญ่อะพี่ให้คนเขากลัว
อันนี้ก็คือเรื่องราวบางส่วนบางช่วงบางตอนของโป้นะฮะที่เราจะได้เห็นถึงความที่สมบุกสมบันของชีวิตอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าก็ถือว่ามันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของผู้ชายคนนี้นะครับเขาเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเรื่องราวของคุณพ่อที่บอกว่าพอมารับแทนเราแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ฮะเรื่องราวของโป้ยังไม่จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมากับโรงซ่อมจิตครับ